สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองว่าจะมีอะไรบ้างก็คือ บิ๊กบอสของการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทก็ได้ลงพื้นที่ หารือเลขาธิการสอบตถึงสถานการณ์โรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพารานั่นเองที่กำลังระบาดในเขตพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนั่นเองตอนนี้ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประพันธ์บุญเกียรติประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย นายสุขทัศน์ต่างวิริยกุล รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการการยางแห่งประเทศไทย นายพิสิทธิ์สุขอนันต์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและก็พัฒนาการผลิต นายกกฤษดาสังสิงห์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยาง นายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทย เขตภาคใต้ตอนล่าง และก็พร้อมด้วยผู้บริหารในเขตภาคใต้ตอนล่างทั้ง ห้า จังหวัด ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ใบร่วงชนิดใหม่ในยางพาราในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดยะลา เพื่อที่จะติดตามพื้นที่ที่เป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพารานั่นเอง และในพื้นที่ที่ทางกยทได้จัดสรรงบประมาณจาก การกองทุนพัฒนายางตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม เป็นงบอุดหนุนให้แก่สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางหลายๆสถาบัน เพื่อซื้อเครื่องฉีดพ่นแรงดันสูงและก็สารเคมีสำหรับฉีดพ่นโรคใบร่วงในยางพารานั่นเอง ซึ่งก็ปรากฏผลว่าในพื้นที่ที่ได้มีการฉีดพ่นสารเคมีก็จะมี โรคลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เนื่องจากมีปัจจัยภายนอกหลายๆปัจจัยที่ทำให้ผลการฉีดพ่นไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร แต่ถ้ามีการฉีด พ่นซ้ำหลายๆครั้งก็จะทำได้ผลได้ผลในระดับที่พอยอมรับได้นั่นเอง แต่กลับมาเป็นซ้ำอีกเหมือนเดิม และนอกจากวิธีการฉีดพ่นสารเคมีแล้ว ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เกษตรกรชาวสวนยางนำมาใช้ในการแก้ปัญหาโรคใบร่วงในยางพาราก็คือ การบำรุงรักษาต้นยางให้มีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรง โดยการใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ซึ่งจะทำให้เกิดโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพาราน้อยกว่าในพื้นที่ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมว่า ครั้งต่อไปคืบหน้าจะเป็นเช่นไรจะได้ผลมากน้อยอย่างไรเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ